นิทานต่อให้เสร็จเลยดีกว่ามา ก็ โอเคมาก็ขอแนะนำก่อนนะครับผมสวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลฟ์ Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมนี่เราจะมาต่อการ part ที่2นะครับผม part ที่2เราก็จะมาเล่นเนอร์ เขาเรียกว่าอะไรนะเนวนาที่ถูกปลุกนะครับผมเราก็วันนี้มาเจอกับริโก้นะครับผมเอ้ยริกะนะครับผมริกะก็จะใส่จี้เป็น1แฟนฟ้าพิมพ์หนึ่งออฟตนังฟ้า2เครื่องแผ่หลุมดำออฟสร้างหลุมดำ3โมปิเฮอร์มิสออฟ ออฟขโมยเงินและ4อุปกรณ์เกี่ยวกับวาหาระออฟป้องกันการสู้ต่อนะครับผมโอเควันนี้เราก็จะมาต่อจาก part ที่2เอ้ยต่อจาก part แรกนะครับผม part แรกก็น่าจะ อย่างที่เห็นแล้วนะครับผมโอเคมา เดี๋ยววันนี้จะมาต่อปณิธานให้เสร็จเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่ามีการต่ออีกหลายเวอร์ชันนะครับผมแม่ส่งอีโมโอ้โหยิ่งเชียบเลยนะเชอ ยิ่งเชียบเลย4ครับผม โอเค มาแล้วก็เดี๋ยวผมจะ สร้างปุ๊บ ไม่กลับเมือง12ไปเลยโอเค ยอด ตอนนี้เราได้1ที่แล้วเราเหลืออีกอ้าวไม่ออกปะโท บล็อกอะไรเอ่ยอันนี้ เป็นบล็อก บล็อกน้ำโอ้โหตาย เอาละครับผม โอ้ย10ครับ เดี๋ยว12ครับผม โอ้ได้9อ่ะโอ้ย แย่จัง แย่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 โอเคกลับเมืองออกครับ ชิป โอเค ชิป โอเค ผมจะวางไว้ตรงนี้ครับผม โอเคดูดิออกไหมไม่ออกโอเคจบ turn เป็นเพียงเท่านี้ เอ้ย ไม่ต้องไปกดดันน้อง <laughs> พี่ฉันดีต้องกดดันกว่าโอ้โอเคมา อ้าวสร้างออกจะปักยังไง สร้างหลุมดำตรงนั้นดีนะจริงอ่ะ ถ้าใจอ่ะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอายังไงดีนะ เอ้ยไม่ต้องส่งอีโมไม่ต้องส่งอีโมไม่ต้องส่งอีโมกูไม่ส่งดีกว่า ไร้มารยาท โอเคจบไปแล้วหนึ่งครั้งตาที่2ก็มาเจอกับรานะครับผมตาที่2ก็จะเป็น รู้สึกว่าอย่าดูขอรากันแล้วก็โอเคจี้ เขาเรียกว่าจี้ ไอ้จี้ต้นอ่อน ก็อย่าไปประมาทแล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวตอนจบคลิปเดี๋ยวคือจบคลิปเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าผมใส่อะไรมาบ้างเนาะจะได้เข้าใจกันนะครับผมก็จบคลิปน่าจะเป็นไอ ช่วงตอนที่3ไม่ใช่ตอนที่3เขาเรียกว่าจบคลิปน่าจะเป็นตอนที่ ตัวที่ไอชุด <laughs> ช่างมันรอบที่3นะครับผม เดี๋ยวเราจะค่อยว่ากันทีหลังนะครับผมโอเคจบเทิร์นครับผม เอาละมาดูจี้ฝ่ายตรงข้ามก่อนนะครับผมจี้ฝ่ายตรงข้ามก็จะใส่เป็น1ลิงหมวกเด็กม.ปลายออฟเงินมาเบิล2ลิงหมีจักรพรรดิที่ถูกปลุกออฟตกการหัวมุม3ลิงกวางเขียนแบบเรือบินอ้าว โอ้โห เร็วเร็วเร็วเล่นให้เสร็จเล่นให้เสร็จ เล่นให้เสร็จเล่นให้เสร็จโอเคเล่นให้เสร็จเลยไป โอเคครับผมผมจะได้อ่านต่อนะครับผมก็จะมีลิงก์เขียนแบบเรือบินออฟแย่งเงินมาเบิล4ปืนฟองสบู่น้ำฟ้าเด็กหมอปลาออฟตกเงินเดือน ไอออฟตกของรังได้เงินเดือนนะครับผมโอเคทอย12ครับ น่าจะออก11โอ้ ทอยสเต็มเหนียวเลยปะโถ โอ้แกรนไม่ออกเอ้ยหลุมดำดักตรงนี้ครับโอเค เพราะรามีความสามารถวาร์ปหัวมุมอยู่ไงประเด็น มันจะน่ากลัวตรงนี้แหละ โอเคทอย4ครับ ฮะแล้วก็เราจะ โอเค มา สร้างสองหลังครับ โอเค skill ออก แล้วก็ โอเคถอยต่อออกครับทอย12ครับผมโอเค ที่จริงผมจะทอย9ก็ได้นะแต่ว่าผมเน้นคือตัวเนี้ยมันเน้นสร้างเมืองไงเราจะสร้างเมืองเดียวพอ กลับเมืองไหมไม่กลับครับสร้างที่เดิมโอเค ถอยต่อไหมถอยต่อไหมถอยต่อออกครับทอย2ครับ เนี่ยโคตรชอบเลยเวลาทอยตรงทอยต่อ ทอยต่อดีทอยต่อดีชอบโอเคกลับเมืองไหมไม่กลับเมือง เดี๋ยวผมจะมาวางไว้ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเผื่อผมทอย3ไม่ก็5ถ้าเกิดทอยต่อออก ไม่ออกโอ้โห ที่จริงทอย2แล้วก็ทอย2 2แล้วก็สร้างถ้าสร้างหลุมดำออก อะไรเงี้ยได้อยู่ ทอย2ครับ ได้โอ้โหได้6โอ้โหเฮ้ยสร้างอะไรมาทอย10ครับ น่าจะได้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แม่ โอ้โหตกเรียกเงินมาโอ้โห เสร็จโอเคไม่กลับเมืองตรงนี้ครับแล้วก็ เราทอยเบิ้ลไปแล้วคือเบิ้ล6กับเบิ้ล10เราจะทอยขี้ทอย3ไม่ก็5ครับผม โอเค แม่นยังกระจับวางมาสร้างครับจบ victory เอ้ย โอเคครับผมตาสุดท้ายก็มาเจอกับโมโม่นะครับผมโอ้โห โมโม่กรอบฟ้าเติมเงินมาด้วยใช่ไหมเนี่ยถามจริงโอ้โหจี้เด้ เดี๋ยวค่อยอธิบายกันทีหลังนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นก่อน โอเคมา นี่ครับ โอเคแล้วเราจะทำการทอย2ครับผม ทอย2ไปได้6อ้าวตายแน่นอน ทอย9หรือ11ครับ โอเคน่าจะ11โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สร้างไปโอเค กลับเมืองครับโอเคตรงนี้ครับผม แล้วก็เราจะวางมาตรงนี้ชึบมาสร้างโอเค ถอยต่อออกครับทอย2ครับ ก็จะออก5นะโอเคได้4ครับ ถอนหายใจเฮ้ยอย่าเพิ่งถอนหายใจดิโธ่โอเคถอยต่อครับมาเอ้ยไม่ใช่ไอ้สร้างหลุมดำออกถอยต่อไหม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 ถอยต่อครับโอเคถอย10ครับโอ้โห ไอ้เหี้ยแปด นึกว่าออก10โอ้ เดี๋ยวโอเคเรามาดูจี้ของโมโม่กันนะครับผมจี้ของโมโม่ดูไม่ได้ปะโท โปรเตเตอร์ด้วย โอเคล้มไปสนับแรกนะครับผมมาดูจี้ของโมโม่นะครับจี้ของโมโม่ที่จะใส่ก็คือ1หมวกนักซิ่งออฟสร้างแลนด์มาร์ค2เครื่องขยายหลุมดำออฟฟรีค่าธรรมเนียม3ทำบรินำโชคออฟต่างฟ้าและ4ปืนกอสูคริสตัลออฟตกอยู่ที่ทีม นะครับผม ว่า มันออฟดีอยู่เหมือนกัน นะทอย12ครับ น่าจะออก9ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้าโมโม่ทอยได้2นี่คือซวยอยู่เหมือนกันนะเอาจริง โมโม่ทอยได้2นี่คือซวยอยู่ อ้าว โอเค ตัดครับ ทอยต่อออกไหมไม่ออกครับเห็นไหมถ้าโมโม่ทอย2คือผมรู้ว่าโมโม่จะทอยอะไรทอยเบิ้ล4แล้วก็ทอย2แล้วก็ทอยไอ้นี่อีกทีหนึ่ง เห็นไหมคือถามว่าทำไมเดาทำไมถึงรู้คือเดาออกคือเดาการเล่นออกอยู่ดี <laughs> คือผมเดาออกอยู่ไงว่าจะทอยยังไงนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอทำการตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อกันภาค3เลยนะครับผมก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าผมใส่จี้อะไรมาบ้างนะครับผมจี้ที่ผมใส่มาเราจะเล่นเหมือนแบบไวเฟรแต่จะเล่นแบบนิดนึงนะเล่นแบบไวเฟรแบบเหมือนแบบนิดนึงนะครับผมจี้ที่ผมจะใส่ก็จะเป็น1เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำออฟตาหนังฟ้า2อุปกรณ์เกมแบบไฮเทคออฟ ออกเกาะ3เครื่องขยายสารแม่เหล็กไฟฟ้าออฟตาหนังฟ้าและ4โดนก๊อปปี้ราชาบริจาคออฟดับเบิลนะครับผมโอเคซึ่งใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด sub เจอกันใน part 3นะครับผมสวัสดีครับ